สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารคดีบ้านนา ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับเราเช่นเคยนะครับ กับช่องสารคดีบ้านนานะครับ ก็จะไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ ช่วงนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ต้นไม้ ก็เริ่มโตนะครับ จะมารีวิวให้พี่ๆท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ อันนี้นะครับมีชื่อว่าเงินไหลมามิดไนท์นะครับ ขึ้นหลัก แบบเร็วมากเลยนะครับ ขึ้นหลัก เร็วมาก อยู่กับ ต้นนี้นะครับ อันนี้ชื่ออะไรนะอ๋อมิลคอนเฟกตี้นะครับตัวนี้เงินไหลมา มิลคอนเฟกตี้นะครับ เป็น Syngonium เหมือนกันนะครับ อันนี้เหมือน ใบบุญนะครับ แต่ไม่ใช่ใบบุญนะครับ ใบบุญจะอีกลักษณะหนึ่งนะครับ คล้ายๆเฉยๆนะครับ คล้ายๆใบบุญนะครับ ก็มารีวิว ให้ดูนะครับ ก็ รีวิวหลายๆต้นนะครับที่อยู่ด้วยกันนะครับ ก็จะมีมิลคอนเฟกตี้นะครับ แล้วก็เงินไหลมาปกตินะครับ โซนนี้เป็นโซนเงินไหลมาทั้งหมดเลยนะครับพี่ โซนนี้เป็นโซนเงินไหลมาทั้งหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวพาชมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่รีวิวแค่ต้นนี้ละกันนะครับ เพราะว่าผมปลูกก็เหมือนกันนะครับ เอาขึ้นหลักเหมือนกันก็จะมี มิลคอนเฟกตี้นะครับ ต้นแรกเนาะเดี๋ยวผมพาเดินเลาะเลยนะครับ เดินเลาะชมเลยนะครับมิลคอนเฟกตี้นะครับ นี่อันนี้เป็นการปลูกในท่อนะครับ ท่อปูนนะครับท่อซีเมนต์นะครับ ลายอาจจะยังไม่ สวยนะครับ ก็จะมีบางใบนะครับที่มี ลายเกือบจะเป็นออมชมพูนะครับ อันนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้ชื่ออะไรนะ ลายีหรือเปล่านะครับ ออมลายีหรือเปล่านะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับพี่ๆคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าใช่ ออมลายีนี่ครับมิลคอนเฟกตี้ออมลายีแล้วก็มิดไนท์นะครับ อันนี้ก็คือลำต้นแบบสมบูรณ์มากนะครับ รากนี้ก็คือไม่ต้องพูดถึงนะครับ ใหญ่มากนะครับ ลงไปหากินที่พื้นแล้วนะครับนี่ ลามลงไปพื้นแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนเงินไหลมาปกตินะครับ อันนี้เป็นเงินไหลมาด่างเหลืองนะครับ เงินไหลมาด่างเหลือง ตัวนี้นะครับ เป็นต้นเล็กนะครับ ต้นเล็ก ต้นเล็ก แล้วก็ อยู่กับ อะไรนะอันนี้ Pink Spot Tricolor ไหมครับ Pink Spot Tricolor ไหมครับชื่อเต็ม ครับ Pink Spot Tricolor นะครับ น่าจะ Pink Spot นะครับไม่ใช่ Red Spot Tricolor เนาะ <laughs> ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ คาดว่าจะ วางฟอร์มไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเขาเพิ่งฟื้นตัวนะครับ อันนี้ก็คือรับเข้ามานะครับ ซื้อมาจากข้างนอกมาทำเป็นแม่พันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็น ตัวนี้นะครับ เงินไหลมา3สีด่าง3สีนะครับ แล้วก็เป็น อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นแซลมอนนะครับพิงค์แซลมอนนะครับ มีไหลมาด่างขาวด้วยนะครับอันนี้ฟอร์มอาจจะยังไม่สวยนะครับอีกโซนหนึ่งนะครับจะสวยกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นแยกออกมาเฉยๆนะครับที่จริงผมเอามาให้ ต้นเงินไหลมาตีนเป็ดต้นนี้นะครับหลักนี้นะครับ ให้ตีนเป็ดต้นนี้ขึ้นแต่เขาไม่ขึ้นเลยครับเขาตกหลักลงมา ผมก็เลย ทำหลักให้ใหม่นะครับเขาก็เลยมาขึ้นหลักนี้เนี่ยผม วนมาดูฝั่งนี้นะครับ นี่เขามาขึ้นฝั่งนี้นะครับอันนี้ก็ได้มัดประคองนะครับแต่ก็เกาะแล้วนะครับเริ่มเกาะแล้ว อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เหมือนรากเขาทะลุไหม ไม่รู้รากออกมาจากไหน น่าจะออกมาจากตรงนี้นะครับรากใหญ่ น่าจะทะลุลงมา ก็อันนี้เป็นเงินไหลมาเหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับว่ามีหน้าตาแบบนี้ด้วยนะครับ เงินไหลมาตีนเป็ด ส่วนชื่อ สากลผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ชื่อสามัญ ภาษาอังกฤษนะครับไม่รู้ว่า เรียกว่าเงินไหลมาอะไรใครรู้ก็คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับเงินไหลมาตัวนี้นะครับ อันนี้เลี้ยงตั้งแต่ล่างนี้นะครับล่างใบเล็กๆนะครับ ก็คือเขาขึ้นหลักเขาก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ มาชมตรงนี้กันบ้างนะครับ นี่ก็เป็น ออมญี่ปุ่นนะครับอันนี้ออมญี่ปุ่น ผมว่าเขาเริ่มแบบ จะเขียวแล้วนะครับแต่ก่อนนี้สีชมพูแบบชัดมากเลยนะครับไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรนะครับน่าจะเป็นกายไปเรื่อยนะครับอันนี้ แล้วก็ จะมีออมประกายเพชรนะครับ ล่างน่าจะเป็นล่างที่3นะครับตรงนี้ ล่างที่3กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยขออภัยด้วยนะครับเพราะเนื่องจากผมหาขาตั้งกล้องไม่เจอนะครับ <laughs> ก็เลยใช้มือจับเอานะครับอาจจะสั่นๆนะครับพี่ๆครับ คลิปนี้ก็อาจจะยาวๆนิดนึงนะครับผมจะ พาพี่ๆชมนะครับเงินไหลมา ที่อยู่ในสวนนะครับทุกพันธุ์เลยนะครับทุกต้นเลย ออมประกายเพชรนะครับ อาจจะมีต้นไม่สวยนะครับ บางต้นนี่อันนี้อะไรเนาะก็อดซิลล่าหรือเปล่าเนาะ ไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับ สงสัยต้องเติมปุ๋ยเพิ่มนะครับนี่ปุ๋ยน่าจะหมดนะครับ แล้วก็มีพวก อะไรเนาะ เงินไหลมาช็อกโกแลตหรือเปล่าครับ เล็กๆแล้วก็ออมชมพูนะครับออมชมพูใครที่ เคยเห็นที่ผมถ่ายลงก็จะเห็นตั้งแต่เขากำลังขึ้นประมาณครึ่งหลักนะครับอันนี้สีเริ่มตกนะครับเริ่มแก่แล้วนะครับสีตกแล้วนะครับ สีเข้มๆก็จะอยู่ด้านบนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปีนนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเข้มๆหน่อยนะครับเป็นร่างที่5นะครับ เป็น5แฉกนะครับ นี่ 1นะครับเป็นหูมา2 3 4 5นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ ผมเคยเห็นเงินไหลมาเยอะสุดก็11แฉกนะครับ พี่ๆผมเคยเห็น11แฉกนะครับ ที่เป็นตัวธรรมดานะครับแต่ ที่เคยเห็นสัมผัสจริงนะครับก็คือตัวธรรมดานะครับ11แฉกตัวอื่นยังไม่เคยสัมผัสนะครับ อันนี้ก็ ที่แรกนะครับขุนให้เขาแบบได้ร่างสุดท้ายนะครับแต่พายุมามันก็เลยหักนะครับสำหรับเงินไหลมาด่างเหลืองต้นนี้นะครับ หักแล้วก็แทงยอดขึ้นมาใหม่ได้2ยอดนะครับแต่อยู่ในร่างเดิมนะครับก็โอเคนะครับ1 2 3 4 5ยังอยู่5แฉกเหมือนเดิมนะครับ5แฉกเหมือนเดิมนะครับแต่เป็นใบที่ใหญ่มากนะครับพี่ๆ อันนี้เงินไหลมาด่างเหลืองก็คือ ติดสแลนนะครับสุดโรงเรือนแล้วนะครับ แล้วก็มีต้นลูกเขานะครับนี่ต้นนี้ต้นเล็กๆต้นนี้นะครับ ดึงๆเดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆนะครับออมชมพูนี้เยอะมากเลยนะครับ ตามทางเดิน ออมชมพูเยอะมาก แต่ยังไม่ได้ตัดนะครับก็ มา พามาชมก่อนนะครับต้น อะไรมานะครับนี่อันนี้เป็นใบบุญนะครับพี่ๆเพื่อนๆดูนะครับนี่ใบบุญจะมีลักษณะแบบนี้นะครับเขาจะออกลายๆนิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่า เขาเป็นอะไรนะครับน่าจะขาดธาตุนะครับอันนี้น่าจะขาดธาตุ ผมต้องเติมปุ๋ยให้เขาเพิ่มนะครับเนื่องจากไม่ได้เติมปุ๋ย มาเป็น หลายเดือนนะครับไม่ได้เติมปุ๋ยหลายเดือนนะครับ นี่ก็เป็นออมทองนะครับออมทอง แล้วก็นี่เลยนะครับ เงินไหลมาด่างขาวนะครับ ด่างขาวมีหลายลายมากเลยนะครับนี่ ลายสวยๆเลยนะครับพี่ๆครับ อันนี้ก็ว่าจะขุนให้เขาได้หลายแฉกนะครับอันนี้มีใบเผือกด้วย5แฉกนะครับ5แฉกใบเผือก <laughs> แล้วก็ใบต่อไปเขาก็จะไม่เผือกแล้วดูนู่นครับ ถือว่ากำลังฟอร์มดีนะครับฟอร์มสวย มันมีหลายต้นอยู่นะครับที่อยู่ในหลักเดียวกันนี่ อันนี้ลุ้นว่าจะเผือกหรือไม่เผือกว่าไม่เผือกครับนี่ มันมีเขียวๆอยู่ตรงนี้ครับตรงนี้ตืดๆนิดนึงนะครับ ต้นไม้อาจจะฟอร์ม drop ลงนะครับ ช่วงนี้ ฟอร์ม drop ลงเนื่องจาก ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ไม่ค่อยมีเวลาดูแลเขาเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ มีเวลาว่างก็ จะ ทำพวกถอนหญ้าแล้วก็ แยก ต้นที่พอแยกนะครับ ใส่ปุ๋ยก็ ต้องรอ แบบ ช่วงว่างๆจริงๆนะครับ จะใส่ปุ๋ยนะครับ ไม่แน่อาจจะวันนี้นะครับ อาจจะเติมปุ๋ยให้เขานะครับ วันนี้ อาจจะได้เติมปุ๋ยให้เขา เป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ ผมใช้ ปุ๋ย 15 นะครับ แล้วก็พวกออสโมโคสนะครับ 13 15 16 นะครับ ไม่ถึงว่า 13 13 13 แล้วก็ 15 15 15 16 16 16 นะครับ เป็นสูตรเสมอนะครับ นี่เป็นออมเพชรนะครับ ออมเพชรธรรมดานะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ล่าง3นะครับ ที่จริงเยอะกว่านี้นะครับ ก็คือตัด ตัด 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 ตัดเรื่อยๆนะครับ เขาก็เลย ฟอร์มอาจจะยังไม่สวยนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าอะไร น่าจะเป็น pink pink พาร์ท pink อะไรสักอย่างนี้แหละครับ อันนี้ สีเขาไม่กัดนะครับ ไม่ค่อยกัด แล้วก็เป็น ออมกนกนะครับ ออมลายกนกนะครับ ซึ่งออมลายกนกนะครับ ใบเขาเล็กลงนะครับ ผม ไม่รู้ว่าของพี่ๆเพื่อนๆเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ใบเล็กลงเวลาขึ้นหลักนะ งงมากเลย นี่ อันนี้เริ่มใหญ่ขึ้นมาแต่ไม่มีลายนะครับผม เขียวนะครับ <laughs> แล้วก็ตัวแรอีกตัวนึงนะครับ ที่สวยๆนะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นกันนะครับ ต้นนี้ เดี๋ยวผม ย้ายฝั่งมาดูอีก ฝั่งหนึ่ง นี่ ต้นนี้นะครับ พี่ๆเพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับ อันนี้ก็เงินไหลมาเหมือนกันนะครับ เรียกว่าเงินไหลมาไจแอนท์นะครับ เงินไหลมาไจแอนท์นะครับ อันนี้ผมเอาหลักให้เขานะครับ ซึ่งเขาก็หาหลักนะครับ นี่รากค่อนข้างเยอะนะครับ ต้นนี้นะครับ ต้นซ้ายมือนะครับ นี่ แต่ก่อนนะครับ ไม่ได้แบบนี้เลยนะครับ ไม่ง่ายเลยนะครับ ซึ่งไม่รู้เป็นอะไรนะครับ เป็นปั้นฟอร์มยากมากเลยนะครับ อันนี้ก็คือเขาคงที่แล้วครับ เริ่มโตเริ่มคงที่นะครับ อยากขึ้นหลักแล้ว ผมก็เลยต้องหาหลักมาให้เขานะครับ ก็เราดูติดตามชมต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ คลิปนี้ก็ พาพี่ๆนะครับ เดินเลาะชม ไม้ตระกูลเงินไหลมานะครับ ไม้ตระกูลเงินไหลมา อ๋อ อันนี้มีอีกนะครับ อันนี้เป็น Tree King นะครับ เงินไหลมา Tree King แล้วก็ Pink Spot 5 แฉกนะครับ Pink Spot 5 แฉก เดี๋ยวให้พี่ๆดูใกล้ๆนะครับ จะเห็นลาย ด่างสปอตชมพูชมพูของเขานะครับ นี่ สวยมากนะครับพี่ๆ อันนี้ใบใหม่ล่าสุดนะครับ ขออนุญาตแตะซูมสักครู่นี่ครับ 5 แฉกสวยๆนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ สุดหลักแล้วนะครับ จริงๆต้องต่อหลักให้น้องนะครับ ต่อหลักให้น้องแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับไม้ตระกูลเงินไหลมานะครับ พี่ๆเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรอยากสอบถามอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้า ผม ตอบได้นะครับ ผมก็จะตอบ ให้คำแนะนำกับพี่ๆนะครับ ตอบคำถาม ทุกคำถามนะครับ ถ้าตอบได้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เสียงอาจจะเบานะครับ กล้องอาจจะสั่นนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับช่องสารคดีบ้านนานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ